สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านเหรียญทองนะคะ มีสินค้าสวยๆ งามๆ มาฝากกันอีกแล้วนะคะ เป็นงานพื้นสูงค่ะ รุ่นนี้พื้นหนาพื้นสูง งานพร้อมส่งเป็นงานนำเข้านะคะ จะค้าสีให้มีสีครีมนะคะ กับสีดำ นี่สวยมากๆเลย ลูกค้าเป็นงานกากเพชรนะคะ หน้าเพชร นี่ประดับเพชร แล้วก็เป็นสายไขว้แบบนี้นะคะ เนื้องานนุ่มมากๆ งานคุณภาพดีมากๆเลยลูกค้า เนื้อพื้นนะคะก็นิ่มมากๆเลย มีครีมกับดำนะคะ ให้ไซส์ สามสิบหกถึงสี่สิบเอ็ด ครบไซส์เลยนะคะ ราคาส่งแพ็คละ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ตกคู่หนึ่งคู่ละ หนึ่งร้อยยี่สิบ งานคุ้มค่าคุ้มราคามากลูกค้าตรงนี้นะคะ เป็นงานเพชรครบทุกเม็ดแบบนี้เลยนะคะ ระยิบระยับสวยๆแบบนี้เลย สวยมากตรงนี้เป็นหนังนิ่มๆนะคะ ด้านในตรงซับตรงนี้นี่ ใส่สบายด้วยนะคะ สินค้าพร้อมส่งเลยนะลูกค้า ค้าสีให้เรียบร้อย สั่งเพิ่มเติมกันมาได้นะคะ เป็นงานนำเข้าเช่นกันค่ะรุ่นนี้ นี่สวยมากหน้าใหม่ๆนะคะ เข้ามาเพียบเลยลูกค้า ติดตามกันให้ทัน แล้วก็สั่งซื้อกันให้ทันได้เลยนะคะ มีใหม่ก่อนใครแน่นอน